เอาล่ะก็ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวลาวและชาวไทยทุกคนหมู่เด้อ มื้อนี้เราก็สิมาเอ่อทำคลิป reaction เนาะเป็นคลิปแรกของช่องเราเลยเนาะมันจะมีเพลงเอ่อเพลงหยังเนาะโอมงกะลงปงตะมุยคี ตะ อิอึอัสแทนบอยไม่รู้มันคือเพลงหยังวะ ไปฟังกันมึง อยากรู้กันมันเพลงอิหยัง
แทนเอายัง
ฮะ
แทนชงกาแฟ
เอาจะเอายังแทนชงกาแฟ
อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ
ฮะ
แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อืม ต้องเอากาแฟ
สาวๆเดินผ่านมาเลยพูดว่าคิไตคิไตวะเนโอคิโมจินะ
<laughs> ขี้ไตขี้ไต
เธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคลยเคลย
คิมูจิรู้สึกดีนะ
ดวงตาของเธอช่างงามหยดแต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ
เธอมาทำให้ใจฉันสลึมหึมหึม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาย
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
อ่า
แทนชงกาแฟ ด้วยความหว้าเหว
อืม
บางคนก็ว่า
นี่เสียงดีนะ
แทนชงเพื่อเอาเท
เสียงเสียงเสียงพอนะ
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าเธอก็ไม่กัน
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวล
อหย่างวะ หืม
ความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตาลอายเลย แทนก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า
อืม
ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา
ชื่อแทนใครคือเชียงใครแทนวะไม่รู้จัก
อยากให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเรา
บูจักเลยใครวะ อืม
ไม่ต้องเหงาเพราะเธอมีแทนบอย
แทนชงกาแฟ
แทนชงกาแฟ
อยู่ในคาเฟ่
อืม
แทนชงกาแฟ
โอลิ้น
ด้วยความหว้าเหว
<laughs>
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อ่า
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิบเฮ
ขเมตำปรุดขเมตำปรัชขเมตำปรุดคือสมุขจิบตรัสขเมลสำเตรียวขนวนขบรุกจุงขเมลสบรุงขจุงกระพระงำขทุยขเมตสกริกะอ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 ะบรุกเทกมุนระขมุน
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
ขตุยขตัง ขนวน
เฮ้ย
านมา
เออผมหาช็อตนี้มาวันนี้
แท
ผมเคยหาช็อตนี้มากเลย
แฟ
ข้าง
อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหว้าเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิบเฮ
ขเมตำปรุดขเมตำปรัชขเมตำปรุดคือสมุนคือชิมตรัดขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกับพระงำขทุยขเมตสตริกะอะอะอะบรุกเทกมุนรักขมุน
มีออกออกเลย
รุยจุยขำ
เพลงยังวะ
ตุกขมวยขำพุคึง
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคลยเคลย
แต่เธอว่างๆอยากจะชวนไปกึมกึมหรือว่าเธออยากจะตามไปดื่มดื่มหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนเห็นครั้งแรกฉันนั้นสะบึม
โอ้ยตายแล้ว
เหมือนกับ
ก็เหี้ยงวะ
บอย แทนชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท
อืมส่งกาแฟเพื่อเอาเท่
เดิ และบอกว่า
บอกว่า
เอ้ว โอ้ย
เพลงเอียงวะเฮ้ยแต่ก่อนห้าห้าห้าช็อตนี้นี่ช็อตนี้มันตลกมันตลกไร
อยากให้คาเฟ่นี่มี
อยู่ใน
เนี่ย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 
คาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหว้าเหว
เหงาจังอะ
บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อ่า
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าชิบเฮ
ขเมตำปรุดขเมตำปรัชขเมตำปรุดคือสมุนคือชิมตรัดขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกับพระงำขทุยขเมตสตริกะอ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 ะบรุกเทกมุนรักขมุนขตุยขตักขรุยจุยขำ
เพลงอะไรวะ
สตุกขมวยขำพุคึง
หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะจะเข้าไปเคลยเคลย
ขอฟังเพลงยังอยู่วะ
ชวนไปกึมกึมหรือว่าเธออยากจะตามไปดื่มดื่มหุ่นเธอมันช่างสะบึมสะบึมตอนเห็นครั้งแรกฉันนั้นสะบึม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  เหมือนกับพี่แทนบอย แทนชงกาแฟเพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามา และบอกว่า เอ้ว โอ้ย
โอ้ จริงๆว่ามันออกเรื่องตลกแล้วไอ้เพลงอะ ไอ้ผมขอได้คิดนะมันเพลงตลกนะ ผมฮาช็อตไอ้ตะลุงตะลุงปุงอะไรกันไปเลย ไอ้คุยอะไรออกออกออกอะไรตลกจากนั้นมากไปแล้วโจ โอ้โหตลกเลย โอ้ยตอนนี้ผมพูดภาษาไทยกับภาษาลาวสับกันแล้วอยู่ โอเคครับ ไอ้จริงว่าผมเพลงนี้ผมว่าผมเคยฟังผมไม่เคยฟังนะมีอ่าพี่เกมนะครับเปิดให้ผมฟังผมก็เลยเออเพลงอะไรก็เลยไปหาดูนะไปเจอในคลิปก็เลยเออทำ reaction เลยเพราะว่า ในช่องผมเนี่ยผมไม่เคยทำ reaction คลิปเลยนะไม่เคยเลยไม่เคยทำเลยเออก็ลองทำดูเออโอเคก็ก็เอาเป็นว่าก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย